สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 21 กันยายน 2566 นะครับ เช้าวันนี้พามาดูเงาะหลงฤดูนะครับ ที่เกิดผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับ ก็คือแล้งจากต้นฤดูแล้วก็ทำให้เงาะติดลูกในฤดูที่แตกต่างออกจากปกตินะครับ จะว่านอกฤดูก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าปกติแล้วเงาะทั่วไปจะหมดแล้วนะฮะ แต่ว่าปีนี้เพิ่งจะสุกนะครับ หรือว่าเพิ่งเป็นสามสีนะครับ ลองดูนะครับ <coughs> ซึ่งปกติจะดกมากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เสียซะส่วนเยอะนะครับ เสียเยอะ ที่บอกว่าไม่ค่อยจะได้ผลผลิต ก็เลยบอกว่าไม่ได้ ไม่ได้ ถ้าได้ก็ได้แค่กิน เก็บกิน เก็บฝากญาติพี่น้องแค่นั้นนะครับ ถ้าขายคงไม่ได้ขายนะครับ ก็มีลูกค้าหลายท่านถามเข้ามา ทั้งในเพจทั้งเบอร์โทรศัพท์นะครับ ว่าเมื่อไหร่เงาะจะสุกนะครับ ทำไมปีนี้เงาะสวนครูไกรษรจึงไม่ขาย จริงๆเราอยากขายนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นคุณภาพที่ด้อยกว่าปกติก็ไม่ขายดีกว่านะครับ <coughs> ก็ยังมีนะครับในต้นแต่ว่าเป็นลูกที่ห่างมากนะครับ สุกแล้วแต่ก็ยังมีที่ยังเขียวอยู่นะครับ ยังเขียวอยู่มี ครับ ก็ขอบคุณนะครับ พามาอัปเดต ว่าผลไม้ปีนี้ไม่ได้ผลผลิตนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันปีหน้านะครับ ขอบคุณครับ